นี้เรามาดู process เรื่องบัญชีบ้างนะครับ process เรื่องบัญชีนะครับก็คือโอเค ตัว invoice draft ตัวนี้นะครับ เราสร้างมาจากตัว order นะครับ ก็คือเมื่อ order มีการ delivery แล้วปุ๊บเนี่ยให้เรามันจะมีปุ่มหนึ่งก็คือปุ่ม create invoice นะครับ มันก็จะสร้าง invoice ขึ้นมาตามใบนี้ขึ้นมานะครับ พอสร้างได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มีหน้าที่แค่ validate เพื่อรับเลขนะครับ ใบกำกับภาษีขายนะครับ หรือใบแจ้งหนี้ขายเนี่ยแล้วแต่เคสนะครับ มันก็จะดูดข้อมูลมาจาก เอส โอ นะครับ แล้วก็จำนวนและราคาจำนวนนำมาจากตัว ดี โอ ที่ส่งเสร็จแล้วนะครับ ดี โอ ที่ส่งเสร็จแล้วนะ เออ ฉะนั้นหมายความว่าถ้า คุณมีการ split ดี โอ นะครับ คุณมีการ split ดี โอ สาม ครั้งเพื่อ สาม ใบกำกับก็ต้องสร้าง สาม รอบนะครับ ถ้าทำถ้าทำ ดี โอ ทีเดียว สาม รอบเนี่ย มันจะได้ใบกำกับใบเดียว แต่ก็อยู่ที่หน้างานนะครับ อยู่ที่วิธี implement หน้างาน โอเค คราวนี้เนื่องจากตัวนี้ภาษีแยก ผมก็ทำตัวนี้มาอีกทีหนึ่งคือคือเพื่อ replace ภาษีนะครับ ให้มันสะดวก ภาษีขายแยก ภาษีขายรวมอะไรพวกนี้ครับ เดี๋ยวจะมีปุ่มให้นั่นอีกทีหนึ่ง <coughs> on change นะครับ โอเค <coughs> โอ้หายหายอ่าอันนี้เป็นภาษีขายแยกครับ อันนี้เป็นภาษีขายรวมเห็นไหมเออผมจะทำ on change เป็นแบบนี้ เพื่อเป็น replace ใบนี้ได้ง่ายๆนะครับ โอเค credit term เท่าไหร่เซลล์คนไหน other info ไม่มีอะไร ลงช้าเท่าไหร่ เงินมัดจำมีไหม ไม่มีภาษีขาย โอเค ถ้าจบแล้ว invoice ก็ทำการ validate เพื่อเปิดใบกำกับนะครับ หรือตั้งหนี้อะไรก็ว่าไปนะครับ ส่วนของใบกำกับก็ประมาณนี้นะครับ